สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ใกล้ไกล ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เรามีมะละกอ มะละกอเหลืองค่ะ มะละกอที่เราซื้อมาทำส้มตำนี่แหละค่ะ เหลือจาก เราทำขายไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเหลืองแล้วเราจะมาแกงส้มค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกงส้มมะละกอที่ร้านค่ะ น่ากินนะคะ เนื้อหนาหนาดูสิ เนื้อเยอะดี เดี๋ยวเรามาทำแกงส้มกันค่ะ วันนี้เราได้พริกแกงมานะคะ เราซื้อพริกแกงมาค่ะ จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้นะ แต่เผอิญ เออ ซื้อก็ดี สะดวกดี จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้เนาะพริกแกงส้ม เราซื้อแต่กระชายก็พอ หอม หอมแขก หอมแดงที่ร้านก็มี พริกแห้งที่ร้านก็มี จะซื้อแต่กระชายนี่แหละค่ะ เนาะ แต่เรา ก็ยังไม่สะดวก <laughs> เราก็ยังไม่สะดวก ไปถามพริกแกงมี อ่า มีก็เอา ถ้าไม่มีเราก็กะว่ามาเอาพริกแห้ง แล้วก็ตำกะปิเราก็มีเนาะ หอมแดงเราก็มีกระชายเราซื้อมาสิบบาท เราก็ทำ น้ำพริกแกงส้มได้แล้วเนาะ อ่า แต่ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว เรามาทำแกงส้มกันค่ะ เราจะใช้ เราจะใช้ปลาดุกที่ร้านนี่แหละค่ะ ปลาดุกย่างนะคะ วันนี้แกงส้มปลาดุกย่างค่ะ ปลาดุกย่างที่ร้านเราก็มีอยู่แล้วเนาะ ค่ะ มะละกอที่ร้านเราก็มีอยู่แล้ว มามาเพื่อนๆทำแกงส้มกินกันค่ะ นี่มะละกอเรา ฝาน ออกมาเป็นชิ้นแล้วค่ะ ได้ถาดเบ้อเร่อเลยนะเพื่อนๆ มาทานแกงส้มมะละกอด้วยกันค่ะ กระชายเราจะปั่นกับ พริกแกงกับเนื้อปลาย่างนะคะ วันนี้จะแกงเผ็ดๆเลยค่ะ เผ็ดๆซีดซาดเลยค่ะ จัดจ้าน เราจะปั่น กระชายก่อนเนาะ เพราะว่ากระชายก็เป็นชิ้น ปั่นกระชายให้ละเอียดก่อน ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เติมน้ำหน่อย เพื่อปั่นง่ายๆค่ะ ต้องเติมน้ำอีก น้ำน้อยก็ปั่นไม่ไป โอเคค่ะ ละเอียดแล้ว ได้แล้วค่ะ น้ำแกงส้มของเรา น้ำมะขามที่เราเหลือจากส้มตำค่ะ น้ำมะขามทำส้มตำนะคะ เรามีพร้อมอยู่แล้วเพื่อนๆ นี่ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวถ้าไม่เปรี้ยวนะคะ เราก็จะเติมมะนาว เราใส่รสดีค่ะ สองช้อนชานะคะ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ชูรสหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลา หนึ่ง สอง สาม สามช้อนโต๊ะก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมแล้วเติมทีหลังได้นะคะ ถ้าเค็มแล้วแก้ลำบากค่ะ เราใช้ปลาดุกตัวใหญ่น้ำข้นมากเลย วันนี้เราเก็บร้านแล้วนะคะ เก็บร้านแล้วเราก็ทำอาหารเข้าไปทานที่บ้านค่ะ ทำอาหารเข้าไปทานที่บ้านนะคะ ถ้าเราไปค่ำแล้วเราไปแกงมันก็จะรบกวน รบกวนคุณย่าที่อยู่บ้านนะคะ กลิ่นจะตลบอบอวนมากนะคะ อยู่แกงในบ้าน เพราะฉะนั้นเราแกงเข้าไปทานในบ้านเลยค่ะ รสชาติเปรี้ยวหรือยัง ชิมก่อนนะคะ ขอชิมก่อน เติมน้ำปลา เติมน้ำปลาอีก สองช้อนโต๊ะ ยังเปรี้ยวไม่พอนะคะ เราจะเติมมะนาวค่ะเพื่อนๆ มะนาวลูกละห้าบาทแล้วค่ะเพื่อนๆ มะนาวขึ้นทุกวันทุกวันเลย มันมีช่วงหนึ่งถูกมาก แต่ตอนนี้กำลังแพงค่ะ ลูกละห้าบาท รถมาขายโลละร้อยนะคะ รถมาขายมะนาว รถเล่มาขายมะนาว โลละร้อยค่ะ แกงส้มยายเล็กจะชอบปรุงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะลงผัก ปรุงให้รสจัดไว้ค่ะ เพราะว่าเราใส่ผักเข้าไป น้ำปรุงเราก็จะซึมเข้าไปในผักนะคะ ก็จะรสจืดขึ้น เราปรุงให้รสจัดๆไว้เลยค่ะ ชูรสอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ มะละกอชิ้นใหญ่ เอ่อ ต้มไปก็จะนิ่มๆ รสน้ำแกงก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆ อร่อยเหลือเกิน นี่เราทำหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ กินเย็นนี้แล้วก็กินพรุ่งนี้ได้ ปิดฝารอเดือดนะคะ โอ้ยรสจัดจ้านมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าบ้านไปเราจะทำไข่เจียวหม้ออบลมร้อนนะคะ เราจะไม่ทอด เราจะใช้หม้ออบลมร้อนทำไข่เจียวค่ะ จะได้ลดกลิ่นในบ้านนะคะ เราจะทอดไข่ด้วยหม้ออบลมร้อนทานกับแกงส้มมะละกอของเรานะคะ เพื่อนๆ เข้าบ้านไปทานข้าวด้วยกันนะคะมาเพื่อนๆ เรามาถึงบ้านแล้วค่ะ เรามาทานข้าวในบ้านด้วยกัน หลังจากเราทำแกงส้มข้างนอก ข้างนอกที่ร้านมาแล้วนะคะ เรามาทำไข่เจียว เราจะใช้ไข่
สิบฟอง
เราใช้ไข่สี่ฟองค่ะ
จะมาปะเนี่ย
ไม่รู้
ไข่เจียวหม้อลมร้อนนะคะวันนี้
อะไร
หรือให้ไปรับไปเองแล้วเนาะ
เอ๊ะป่าเขาก็มีแต่ไปถึงนู่นเจ็ดโมงครึ่ง
ใส่ซอสนิดหน่อยค่ะ
อะไรไป
ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
อืมไหนขอพ่อช่วย
วันนี้เราจะใส่แค่ซอสกับซีอิ๊วขาวนะคะ เพราะว่า ลูกสาวเขากินเจค่ะ
กิน
ไข่เจไหมคะลูกใช่ไหม
มังสวิรัติ
อ๋อ ลูกสาวทานมังสวิรัติทุกวันจันทร์ค่ะ มังสวิรัติมังสวิรัติก็ทานไข่ได้เนาะ เราจะไม่ใส่น้ำปลา เราจะใส่แต่ซอส ผักชีค่ะ ผักชีลาว จะได้ทานผักด้วย มังสวิรัติกินได้ใช่ไหมคะลูก
กินได้ค่ะ กินชีสก็ได้นะคะใส่ชีสได้ไหมคะ
ชีสเหรอ
อืม
เอามาใส่สิ แล้วแล้วมันก็เป็นยืดยืดสิลูก
ใช่
ยืดยืดมันก็ มันอยู่เหนือไข่ไหมเวลาไข่พองอ่ะ
มันก็อยู่ในไข่อะเพราะมันหนักอยู่ตรงกลาง
อ๋อ ลองซิลองซิ วันนี้ลูกสาวจะใส่ชีสด้วยนะคะ จะทดลองใส่ชีสดู มา เอามาใส่
ใส่ให้หมดเลยไหมคะ
อุ้ย มันดึกแล้วค่ะ มันไม่ควรจะกินชีสตอนดึก ไข่เจียวชีสนะคะอ๋อ ว้าว
ใส่เนยไปอีกหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้คือภาชนะที่เราจะอบไข่นะคะ เราจะใส่เนยลงไป เราจะใส่เนยลงไปทา ทารอบๆที่อบเรานะคะ ไข่จะได้ไม่ติด ไม่ติดเอ่อภาชนะของเราเนาะ
เออสิ
นี่ค่ะ หลังจากเรา
แล้วเราก็
ทาเนย
จะ ก็เนี่ยมันจะมีซอยเนี้ยมันจะลัดออกตรงเนี้ย
หรือน้ำมันก็ได้นะคะน้ำมันพืช ให้เอารูปข้างๆรูปตัวภาชนะ
มันก็จะตรงนี้
ที่เราจะใส่อบก่อน
ตรงนั้นล่ะ
ตรงทางตรงทางด่วน
ไข่เราจะได้ไม่ติดเอ่อภาชนะเรานะคะ
อืม
นี่ค่ะ วันนี้เราใส่ชีสใส่ผักชีลาว
เนี่ย
ใส่ช้อใส่ซอสแค่นั้นนะคะ แล้วก็เนยทาค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นตรงนี้
อืมเดี๋ยวไป report คลิป กด report report report
คืออะไร report
ไม่อะไม่เขา
นี่ค่ะ
ออกไม่ได้แล้ว
เราจะใช้ไฟร้อยหกสิบนะคะ เพื่อนๆเราจะใช้ไฟ
ไอ้วันนี้ขอนะครับไม่ได้โอนใหม่
ไฟแรงร้อยหกสิบค่ะ
ไลน์แมนขอ
ยี่สิบนาทีค่ะ เพื่อนๆ มาคอยดูด้วยกันค่ะ ยายเล็กก็ไม่เคยทำนะคะ ลองเป็นครั้งแรกค่ะ เรามาเช็คดูค่ะ พี่น้องเพื่อนๆ สิบนาทีแรก สิบ สิบนาทีแรกผ่านไป ไข่เราจะเป็นแบบไหนเรามาดูกัน แต่เราตั้งเวลาไว้ยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อนนะคะ เรามาเช็คดู เพราะยายเล็กก็ไม่เคยทำค่ะ ว้าว อีกนิดนึง อีก อีกนิดนึง อืม อีกนิดนึง น่าจะพอดีแหละ อ่ะ เปิดไฟ อ่ะ เดินต่อ
หอมฟุ้งออกมาข้างนอกเลย
เรา เราจะเปิดแล้วค่ะ ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะคะ น่าจะ
กลัวจะไหม้แล้วค่ะ
น่าจะ น่าจะสิบแปดนาทีค่ะ น่าจะได้แล้วล่ะ เราปิดไฟก่อนเลย เออ น่าจะได้แล้วค่ะเพื่อนๆ มาดูกันเลย อ่ะ ว้าว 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 ว้าว
กี่ฟอง
สี่ฟองค่ะ
โอ้
สวยไหมคะ นี่ ตกลงสิบแปดนาที สิบแปดนาทีนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มมะละกอปลาดุกย่าง ตามด้วยไข่เจียวหม้ออบลมร้อน หรือกระทะ เขาเรียกอะไรนะ กระทะทอดไร้น้ำมันค่ะ
ไม่ได้ใช้น้ำมัน
อ่า ค่ะ ไม่ได้ใช้น้ำมัน ไข่เจียวไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ ใช้หม้ออบลมร้อนค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ แกงส้มอร่อยมาก
เผ็ดไหม
ยังไม่ค่อยเผ็ดเดียว ไข่ ไข่เจียว ไข่เจียวไม่ผ่านนะคะ เพื่อนๆ ลูกสาวกับคุณพ่อบอกไม่ผ่าน ต้อง ต้องตี
ไม่มันฟูไม่ไม่พอ
ฟูไม่พอ ฟูไม่พอค่ะเพื่อนๆ มันก็ไม่เหมือนกับทอดน้ำมันน่ะเนาะ ถ้าทอดน้ำมัน น้ำมันยังจะแทรกเข้าไปให้ฟู
อืม
อันนี้มันไม่มีน้ำมัน
ต้องตีให้มัน
อืม หรือว่าเราจะใส่น้ำมันตอนตี
ไม่ใส่เลยที่เขาทำไม่ใส่เลย
แต่ยังไงทอดไข่มันก็ต้องต้องเป็นน้ำมันอย่างเดียวแหละอืมต้องเป็นน้ำมันแล้วมันจะทำให้นุ่มกรอบก็
เรามีน้ำมันหน่อย ไอ้
ทอดนานก็จะกรอบอร่อย
การนุ่มการนุ่มนี่ก็เกี่ยวกับการตีไข่ให้มันฟูนั่นแหละ
อืม
ที่เขาทำขนมไข่ขนมอะไรก็ต้องตีให้มันได้ที่ถึงจะทำ
ใช่
มันถึงจะฟู
เขาต้องใส่นมไปด้วยหรือเปล่า
ไม่เข้าใจอันนั้น
ใส่นมไปด้วย
ตอบไม่ได้
แต่แกงแกงส้มอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ
แต่ว่า แต่ว่าการตีให้มันฟูเนี่ย
มะละกอนุ่มมะละกอ
ใช่ เพิ่มเพิ่ม
สำหรับคน ฟันไม่แข็งแรงนะคะ มะละกออร่อยมาก สีน่ากินนะคะ ไข่เจียว แต่ ถ้าเทียบกับทอดน้ำมันแล้ว ยังไงก็ไข่เจียวทอดน้ำมันอร่อยกว่า แต่อย่างนี้ก็โอเคนะเพื่อสุขภาพ อืมน้ำพริกกุ้งไม่เอา
อืม ลืมเลย
คลิปนี้ยายเล็กก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เราทำแกงส้มกับ ไข่เจียวหม้ออบลมร้อน ก็ ไข่เจียว ถ้าเทียบกับน้ำมันแล้วน้ำมันดีกว่าเพื่อนๆทอดน้ำมันดีกว่า เอ่อถ้านั่นก็ ถ้า กลิ่นรบกวนตอนกลางคืนเนาะเราทอดนะกลิ่นรบกวนชาวบ้าน รบกวน จมูกคนอื่นเนาะ ค่ะเราก็ใช้หม้อลมร้อนไป แกงส้มค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆค่ะอร่อยมากๆยายเล็กขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกับ Nulek Channel ใหม่ค่ะ คลิปนี้วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะคะพบกับหนูเล็กคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ